สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เช้านี้ก็เดือนเพ็ญก็ขึ้นมาลุกขึ้นมาเตรียมเสบียงบุญคือเก่าเนาะค่ะเนาะ โอ้ยมื้อนี้หนาวแฮงแฮงเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะเพื่อนๆค่ะ หนาวค่ะบรรณาสีนวลของเดือนเพ็ญหนาวนะคะ จ้า ค่ะ นะคะ ในเมืองไทยตอนนี้หนาวนะคะเพื่อนๆที่อยู่ อ่าเมืองนอกจ๋า หนาวค่ะนะคะ ทุกๆคนขา จ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้เด้อค่ะเด้อบ่เกินมือคือเก่าค่ะเดือนเพ็ญก็สิไปหาคือเก่าเนาะค่ะเนาะจ้า กะ อีกคือเอ่อ ชมคลิปสามนาทีขึ้นไปก่อนเม้นเม้นตามเรื่องราวในคลิปนะคะ จ้าเม้นตามเรื่องเล่าเด้อค่ะเด้อเด้อค่ะเด้อตอนนี้กดรุนแรงมากเลยนะคะทุกๆคนค่ะ ให้ระวังระวังกันเนี่ยเด้อจ้าเด้อจ้า ค่ะมาเข้าเรื่องของเฮาเลยดีกว่าเนาะค่ะเนาะ จ้านี่คือเสบียงบุญที่เดือนเพ็ญเตรียมในมื้อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองห้าหกสามเนาะค่ะเนาะจ้า มีหยังแนวติตามท่านเห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะ ปลานิลทอดน้ำปลาจ้าเห็นบ่คะสีสันนะคะ โอ้ยหอมห่วยๆเลยค่ะตอนนี้กำลังถ่ายคลิปนี่หอมมากเลยค่ะ อืมกำลังร้อนๆเลยนะคะ ต่อด้วยข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะเพื่อนๆค่ะ ปลาทอดกับข้าวเหนียวนะคะโอ้ยสแมนมาเข้ากันเห็นบ่คะ ควันยังห่วยๆอยู่เลยนะคะโอ้ย เบิ่งทางนี้อีกทางหนึ่งนะคะเห็นบ่คะ โอ้ยข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวเกี้ยวงูร้อนๆนะคะ ต่อด้วย ปลาทอดนะคะปลานิ่นทอดค่ะหั่นชิ้นเหมือนเดิมนะคะอุ้ยปลาทินงาเป็นปลานิ่นมือนี่งามๆเลยค่ะเพื่อนค่ะ เห็นบ่คะ ข้าวเหนียวเกี้ยวงูควรยังห่วยๆสุกใหม่ๆหนึ่งนาทีนี่เองค่ะจ้า เพิ่นสันอันเขาแล้วเพิ่นก็ต้องสันน้ำเนาะค่ะเนาะ ตัวแทนของน้ำของเดือนเพ็ญก็คือนมค่ะ วันนี้นมตาไทยเดนมาร์กนะคะนมงัวแดงค่ะบ้านเดือนเพ็ญเอิญนะคะ นมงัวแดงหรือนมไทยเดนมาร์กรสหวานจ้ะเห็นไหมคะ นี่ก็แซ่บค่ะโอ้แซ่บบ่สักอย่างเนาะเดือนเพ็ญนี่กินข้าวแซ่บค่ะบอกเลย เดือนเพ็ญกินข้าวแซ่บแซ่บเลยค่ะ ค่ะนางเอกวันนี้นะคะ ขนมเปี๊ยะค่ะ วันนี้เป็นขนมเปี๊ยะมีไส้ไส้เอ่อไส้เผือกไส้มะพร้าวนะคะ ไส้ถั่วเหลืองนี่ยังสิค่ะอุ้ยแซ่บค่ะเจ้านี้แซ่บแซ่บค่ะบ่แพงพร้อมนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมารามตาค่ะขนมเปี๊ยะนะคะวันนี้ เมื่อวานเอ่อขนมเปี๊ยะนมสดวันนี้ขนมเปี๊ยะมีไส้ค่ะ ไส้ฟักไส้เผือกไส้ถั่วเหลืองไส้มะพร้าวนะคะที่เดือนเพ็ญซื้อมานี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นปะคะน่ารับประทานปะคะโอ้ยงามค่ะ ถ้าสายขนมเปี๊ยะนะคะ โอ้โหสิบอกเลยว่า เจ้านี่แซ่บมากเลยนะคะ เห็นปะคะ ขนมเปี๊ยะค่ะเบ้ามีทั้งจีน มีทั้งอีสาน มีทั้งข้าวเหนียว มีทั้งปลาทอดนะคะ <laughs> รวมมิตรอยู่ในคลิปเดียวนะคะเด้อ <laughs> จ้า ค่ะก็คือเก่าเนาะค่ะเนาะ จ้า นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เดือนเพ็ญเตรียมในมื้อนี้นะคะ เห็นปะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆ ปลานิลทอดน้ำปลา นมตาไทยเดนมาร์ก รสหวาน ต่อด้วยขนมเปี๊ยะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่เดือนเพ็ญเตรียมในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะคะ สองห้าหกสาม เป็นมือวันอาทิตย์นะคะ ที่หนาวเย็นมากจ้ะ เดือนเพ็ญตื่นขึ้นมาเดือนเพ็ญบอกเลยว่าบ่อยากถือกน้ำมากเลยจ้า ค่ะ ก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะเด้อ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ให้เป็นได้เป็นนะคะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านกฎเบิดทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ ขอให้อย่ามีปัญหาทุกคน ขอให้เฮ็ดคลิปเฮ็ดอ่าช่องโดยราบรื่นทุกคนช่องไปโดยราบรื่นนะจ๊ะ จ้า สาธุ สาธุ สาธุนะคะ อย่าลืมด้วยค่ะ เม่นไว้นะคะ เม่นว่าเมื่ออนุขออนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ สามคำแค่นี้นะคะ สะเทือนไปทั้งสามโลกเลยนะจ๊ะ เพื่อนๆขา เห็นปะคะ นี่นะคะ สิ่งที่เดือนเพ็ญเตรียมให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเดือนเพ็ญมื้อนี้สะสมบุญอีหยังเนี่ยนะคะเนาะ เสบียงบุญของเฮาในชาติภพหน้านะคะเนาะจักมีบ่มีดอกว่า แต่ว่าตามที่เดือนเพ็ญรู้มากก็คือเฮาต้องมีนะคะ ชาติภพหน้าแต่ว่าชาติภพนี้ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างในในชีวิตราบรื่นเนาะค่ะเนาะให้ทุกๆคนราบรื่นเบิดเลยเนาะค่ะเนาะจ้า นี่แหละค่ะกับบ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะจ้าอ่าซูมเนี่ยจักนิดนึงนะคะ ซูมแน่ซูมแน่ซูมแล้วชมอีกอีหยังประมาณจังซี่นะคะโอ้ยเดือนเพ็ญอ่อนซ่อนป่าค่ะวันนี้ ป่านะคะข้าวเหนียวเคี่ยวร้อนๆนะคะโอ้ยสุดยอดนะคะเลยสุดยอดอาหารนี่ลีค่ะต่อด้วยนมไทยเดนมาร์กนี่นะคะโอ้ยต่อด้วยขนมเปี๊ยะนะคะโอ้ยแซ่บอีทีค่ะ <laughs> นะคะเพื่อนๆค่ะกับบ่มีหยังหลายนะคะเนาะกับคลิปนี้ก็คงสิจบเพียงเท่านี้นะคะเนาะจ้า สวัสดีจ้า